ช่วยไม่ต้อง
เป็นผู้หญิงนะ
จริงเหรอพี่สาวเหรอ
สะบัดแสลงเชียว
หรือคุณเนี่ย
ก็ข้าช่วยเจ้าไงไม่ดีเหรอ
ช่วยทำไม ใครขอร้องให้ช่วยไม่มีใครขอร้องเลยนะ
เอาแล้ว
อย่ามาตลก
ดูตากับยายเขาเล่นกันอยู่
ข้างบนมาแหละข้างล่างขำดังมาก โอ้โหแบบ ซ้ำเติมอ่ะ
ขอมอง
แน่จะบอกให้นะข้าช่วยเจ้าก็เพราะว่าเจ้านะช่วยข้า
พ่อปู่มินทากับแม่ย่าประคอง
หนูไม่อยากอยู่ฉากนี้กับเขาเลย
ฉันเจอประจำ แน่
อะไร
ข้าช่วยเจ้า
น่ารัก
ข้ารู้สึกดีกับเจ้าและเจ้าช่วยข้าล่ะเจ้ารู้สึกดีกับข้าไหม
ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นแหละ
จีบปากจีบคอพูด ดึงหน้าแล้วนี่หยุดได้แล้วแอ๊กแอ๊กอะไรเนี่ยไม่เอาหรอกคุยกันดีๆได้ไหมข้าน่ะ อยากคุยดีกับเจ้ามากเลย
ไม่ no อย่ามาผู้ชายพายเรือ
ข้าพูดตรงๆเลยข้าจีบเจ้าแล้วกันล่ะ
โอ๊ย
นี่เจ้ามีแฟนยัง
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวคนแถวนี้ก็ได้ยินหรอก
จีบไปเรื่อย
ข้าจะจีบไปเรื่อยๆจีบแต่จีบเจ้าคนเดียวไงแต่จีบไปเรื่อย
ว้ายไม่เชื่อ
เชื่อหน่อยสิ
เดี๋ยวเอ็งรออยู่นี้แป๊บเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกับไอ้สองคนนะครับ
ทำไมอ่ะ
เอาเยอะเอ้ยอย่างเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวที่จีบสาวอยู่เฮ้ย
เออจะไม่เชื่อ
เดี๋ยวบุคลิกหมดเลยข้าจะเอาจริงๆเจ้าเนี่ยเจ้าจะยอมไหมเนี่ยเจ้ามีแฟนยัง
มีแล้ว
ไม่มีหรอก
มีแฟน
ไม่มี
บอกไม่มี
และมีเขาเรียกอะไรวะ ข้าลืมไปหมดแล้วเนี่ย อะไรนะสเปคสเปคมีไหม
สเปคใช่ไหม
สเปค
บอกให้ก็ได้สเปคเนี่ยขอตัวเล็กๆเอาแบบตัวเล็กๆแล้วก็แบบว่าสูงกว่ากันนิดนึง
อ๋อ
น่ารัก
สูงกว่านิดนึงตัวเล็ก
เอาแบบ หุ่นไม่ต้องแบบต่างกันมากนะ
เฮ้ยข้าไม่เล่นฟิตเนสเลยเขาเลิกตลอดชีวิต แล้วสรุปว่าสเปคของเจ้ามันก็เข้ากับข้าเลย
ไม่เข้าหรอก
และถ้าสมมติว่า
ทรงเอทรงเอ
<laughs> กูหมั่นเขี้ยวมันวะ
อะไรเนี่ย
ข้าจะ กูไม่ได้หรอกเมียคืนนี้กูไม่ได้ ข้าจะบอกว่า ข้าชอบเจ้าแต่ว่าข้าเป็นคนที่อายข้าไม่รู้จะพูดยังไงไงพูดไม่ถูกแล้วถ้าข้าจะขอหอมพุงทีนึงได้ไหม หอมไปเลย เออ
เดี๋ยวตบปากเลย พูดอย่างนี้ได้ไง อย่ามาหยาบคายนะ
อ่ะข้าไม่หอมพุงเลยข้าหอมแก้มเจ้าได้ไหม
เอาแล้วแล้ว หอมได้แล้ว
ได้ไหม
อะไร
โอ้โหมึงก็เล่นตัวจังเลย ขอหอมหน่อยได้ไหม
จะมาหอมแก้มได้ยังไงเขาเป็นผู้หญิงนะ
กูก็ไม่เคยหอมผู้ชายสักทีชาตินี้ ก็ต้องหอมผู้หญิงเนี่ย
หอมแก้มใช่ปะ
ใช่ไหม
จะทำอะไรก็รีบทำเลย เร็วทุกคนมา
เออ ข้าหอมนะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะทำอะไร
เฮ้ย